สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็มีเจ้าตัว dimethocarnus นะพี่ก็จะเอาไปอัพให้เป็นร่าง 3 แล้วนะตอนนี้พี่ก็มีร่างเลเวล 20 ร่าง 2 4 ตัวนะครับ โอเคก็ได้ถึงเวลาแล้วนะที่จะอัพเป็นร่าง 3 ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าพี่ใช้บริการของร่าง 2 เป็นอย่างไรนะตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ 2 ของโล่เพชรนะครับ ร่าง 2 ที่พี่ใช้ไปนะครับตอนนี้มันก็รอรีตัวนะ นี่ โอเค ถ้าไป ฟิลให้มันกลายเป็นร่าง 3 เนี่ยมันก็จะกลับมาลงต่อสู้ใหม่ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราก็ ทำเป็นร่าง 3 เลยแล้วกันนะครับ ใช้120 DNA ม่วง ไปเลยเร่งอ่ะ โอ้โหทีแรกยังไม่ได้นะ อีกทีนึง120 DNA ม่วง โอ้โห ยังไม่ได้เนี่ย2รอบแล้วอ่ะรอบนี้64เงินเขียวโอเค ได้มาแล้ว dimethocarnus ร่าง 3โอเคบังเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ไปผสมอีก1ตัวเลยแล้วกัน โอเค มาอีก1คู่ จัด120 DNA ม่วง64เงินเขียวไป แค่ครึ่งหลอดเองยังไม่ได้อ่ะเฮ้ยมันยากเย็นจัง อีกทีนึง ได้เถอะ ยังอีกนะ เฮ้ย อ่ะเอาใหม่ ทีนี้แหละ ได้ แล้วโอเค โหรอบละ3ทีเลยนะครับ ได้แล้วนะครับตอนนี้ร่าง3 2ตัวแล้วเจ้า dimethocarnus ร่าง3โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูหน้าตาเขากันเลยดีกว่าเนาะ หน้าตาของเขาก็ สีสวยขึ้นมาเลยนะมีลายขึ้นมา เดี๋ยวเราก็พาเขากินอาหารเลยดีกว่านะกินอาหารทีละก็ไม่แพงโอเคไป ฟาบเดี๋ยวพาไปกินตัว2ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูแอนิเมชันทีเดียวเลยไป ฟาบฟาบฟาบ กินเสร็จ ฟาบยังไม่เสร็จนะกินเสร็จเดินกลับถอยหลัง กลับมายืน ที่เดิมโอเค เลเวล30ทั้ง2ตัวแล้วนะครับ เรียบร้อย รับภารกิจรายวัน โอเค เดี๋ยวเราพาเขาลงสนามต่อสู้ที่ลีกกันเลย อยู่อันดับ2โล่เพชรอยู่นะ เจ้าดิเมโทอยู่ระดับตรงไหน อยู่ตรงนี้เลยนะ โอเค ลงสนามเราก็ใช้ มันเป็นตัว กินเนื้อ เราก็ใช้เจ้าดิปโปซูคัสที่เป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำก่อนเลย แล้วก็โมโนเลเวล 20 แล้วก็ dimethocarnus เลเวล 30 โอเค มา ดูแล้วไม่น่าจะแพ้หรอกนะ อยู่ที่ว่าคู่ต่อสู้ด้วยแหละ จะได้โชว์ท่าไม่ตายหรือเปล่าด้วย โอ้โห ครึ่งบกครึ่งน้ำ2ตัว แถมเราต้องป้องกันก่อนด้วย นะ ตอนนี้เขา2แต้ม ตี สักหน่อย โอ้โห ไม่ตีด้วย อ่ะ เราชาร์จเลย ป้องกัน1 ตอนนี้เขาเก็บไปชาร์จ1กลายเป็น3แต้ม แล้ว ตีไหม ไม่ตี งั้นเราสละชีวิตละ ชาร์จ4โจมตี1ไม่เข้านะครับ ติดเขาบล็อกไว้1ตอนนี้เขา5แต้มแล้ว ตีเราไหม5แต้มเนี่ย ไม่ตีอีกนะ โอเคเราก็ขอชาร์จ4ป้องกัน4โอเคเขาป้องกัน2เอาไปชาร์จโอ้โห เป็น7เขาตีแล้วแหละน่าตีแค่6ด้วย ตีมา6แต้มนะครับเหลือ1แสบจริงๆคู่ต่อสู้คนนี้ โอเคโมโนเราลงสนามนะครับเดี๋ยวก็ต้องตีเผื่อไป1แต้มเนาะ แล้วก็ต้องป้องกันไว้ แล้วก็ชาร์จไป3แต้มโอ้โหเก็บไปชาร์จด้วย สุดๆจริงๆ คู่ต่อสู้คนนี้เจ้าเอยอฟลงสนามมานะครับ มี5 5แล้วตีหมดไหมเปลี่ยนตัวซะงั้นน่ะ เอาเจ้าแอคโคมา แล้วไม่ตีอ่ะโอ้โหสุดๆเราขอชาร์จ4เลยไหม ชาร์จ4โจมตี3ไป เข้า1แต้ม เดี๋ยว dimethocarnus ต้องตีสวนไปเลยนะสวนตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ ตอนนี้เขามี6 6แล้ว 6แล้ว 6มา โอเคเขาตีมา6นะครับ โมโนเราก็นอนนะสิ dimethocarnus ล่าง3เลเวล30แล้วก็ต้องป้องกัน2 2ก็พอใช่ไหม ชาร์จเลยไป2แต้มไป นอนซา ตัวสุดท้ายถึงแม้เขาชนะทางเรานะครับแต่เขาโจมตีไม่แรงก็เลยป้องกันแค่2มี4แล้ว ตี เท่าไหร่ โดนท่าไม่ตายอยู่แล้วอ่ะเจ้าเอยอฟตัวเนี้ย ไม่ตีเลยเหรอ โอเคเราก็จัดท่าไม่ตายเลยครับ8แต้มไป เข้า6นะ คำราม คานไปกัด สะบัดเรียบร้อย ชนะไปนะครับในการใช้เจ้า dimethocarnus ร่าง3เลเวล30 790 คะแนนนะครับอันดับยังอันดับ2อยู่ ของรางวัลจะได้ โอ้โหได้อาหารเนาะ ไปต่อรอบอีกรอบหนึ่ง เรายังเหลือ dimethocarnus ตัวแรกก็เป็นต้อง ยิปโป แล้วก็ โมโน แล้วก็ dimethocarnus ตัวสุดท้าย ร่าง3เลเวล30 มา เจอครึ่งบกครึ่งน้ำตัวสุดท้ายอีกแล้ว อย่างนี้เราชาร์จได้ชนะทางอยู่ตัวแรก คิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตัวนะมี2แต้มแล้ว เปลี่ยนไหม เปลี่ยนจริงๆด้วยเหลือ1แล้วตีเปล่า ไม่ตีนะครับโอเคเราก็ขอป้องกันไว้สักหน่อยแล้วก็ชาร์จเลยไป เอาป้องกัน1ยังคงมี2แต้มอยู่2นี้ ตี ไม่ตีเลย งั้นเราสละชีวิตแล้วก็ขอชาร์จ4โจมตี1ไป ไม่ป้องกันด้วยแสบจริงๆคู่ต่อสู้2รอบนี้ คู่ต่อสู้ใช้ได้นะ มี5 5แล้ว อ่ะตีมา5นะครับอย่างนี้โอเคเลย นอนดิโปเราโมโนลงสนามมา สำหรับตัวนี้ก็จัด2แต้ม แล้วก็ป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป ไปนอนซะ ปังเรียบร้อย ตัวที่2นะครับ ถ้าตีเรามาเดี๋ยวจะโดนโมโนเลยนะถ้าตีอ่ะ มี4ตี ไหม โอ้โหไม่ทำอะไรเลยอ่ะ งั้นเราก็ขอชาร์จ4โจมตี3ไป เข้า1แต้ม โอเคครึ่งหลอดเหมือนกัน ตอนนี้เขามี6น่าจะตีแล้วมั้ง โอเคครับตีมา6นะครับ นอนไป พระเอกของเราดิเมโทตัวที่2นะ ลงมา จัด ป้องกันชาร์จไป1แต้มเพียงพอไป นอนซะ ตัวสุดท้ายมาเลย จะทำอะไรก็ทำมาเดี๋ยวเราได้ใช้ท่าไม้ตายอยู่แล้วนะ มี4ไม่ทำอะไร เราจัดอยู่แล้วครับถ้าไม่ตาย8แต้มไปเลยเข้ากี่แต้ม เข้า6ไม่เหลือคำราม คาน กัด สะบัดเรียบร้อย ชนะไปทั้ง2รอบนะครับแถมได้ใช้ท่าไม้ตายด้วยสำหรับเจ้า dimethocarnus ร่าง3 820คะแนน โอเค สุ่มรับของรางวัลจะได้ โอ้โหได้เหรียญมาเนาะ โอเค เรียบร้อยไปสำหรับการใช้เจ้า dimethocarnus กลับไปดูหน้าตาของเขากันดีกว่านะ ตอนนี้จริงๆมันก็พร้อมที่จะ up level max แล้วแหละแต่เดี๋ยวตัวมันจะน้อยเกินไปเนาะเดี๋ยวอาจจะดองไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า dimethocarnus level 30ร่าง3นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่าเก่งนะน้องๆใครที่อยากจะได้เจ้าตัวนี้พี่ก็แนะนำเลยนะว่าปั้นได้เลย ปั้นตั้งแต่ตัวแรกๆได้เลยเจ้าคาโน่เจ้าอะไรพวกเนี้ยที่พี่เคยอธิบายไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ